ทำไม ที่ไม่แก้ตัว เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ถ้าพี่ยอมไปอยู่กับเสียงแต่แรกครอบครัวเราคงไม่ลำบากแบบนี้หรอก
นี่มันกี่ครั้งแล้วที่พี่แกต้องเอาเงินไปประกันตัวแกฮะ
ก็มันเป็นพี่มันก็ต้องช่วยน้องถูกต้องแล้วนี่
ก็ได้อย่างนั้นนะเกิดเรื่องอีกนะก็ปล่อยให้มันติดคุกตายไปเลย
ฉันไม่ยอมให้ลูกฉันติดคุกหรอก ปล่อยเทป
อย่าอย่าไปไป
ไปกับผมพี่ออน
นอนอย่าหนีไปออนหนีไปไม่ต้องห่วง
ปล่อย ปล่อย
พ่อปล่อยพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะ
ไอ้ทีมพ่อปล่อย
หยุดนะ
ปล่อยฉันพ่อ
ไอ้ไอ้ยาไอ้ทีมยา
พ่อ พี่ออนอย่า
ไปกับ
พ่อพ่อปล่อย
หรือถ้าหนูบอกว่า หนูไม่ได้เป็นอย่างที่แม่หนูพูด ก็เท่ากับว่าแม่หนูโกหกใช่ไหม เพราะเขาคือแม่ของหนู ใช่ไหม
ยังไงแม่ก็คือแม่ของออน ออนเนรคุณผู้ให้กำเนิดออนไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วออนก็จะไม่ลืมพระคุณ ที่คุณอมรามีต่อออนด้วย
เดินเล่นต่อเป็นเพื่อนฉันอีกหน่อยนะ
จะดีเหรอคะ
ดีสินานๆฉันจะว่างสักทีปกติเนี่ยฉันไม่ค่อยได้ออกมาเดินเล่นอย่างนี้บ่อยๆนะ นึกซะว่า มาเป็นลูกสาวให้ฉันสักวันนะอรชา
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนี้หนูมีปัญหาอะไรหนูมาบอกฉัน ฉันพร้อมจะช่วยเหลือหนูทุกเรื่อง เข้าใจไหม
คุณอมรา ไม่ไล่ออนออกเหรอคะ
ฉันไม่เคยคิดจะไล่หนูออก ฉันเชื่อมั่นในตัวหนู และฉันก็ไม่ได้เชื่อที่แม่หนูพูด ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าหนูกับแม่เนี่ยมีปัญหาอะไรกัน แต่ฉันอยากจะให้เธอรู้ว่า ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอนะอรชา
ขอบคุณนะคะคุณอมรา ออนขอบคุณจริงๆค่ะ
ฉันไม่ไล่หนูออกแล้วไง ไม่เอานะ อย่าร้องไห้นะ
เธอยังจะรอยังจะรอฉันไหม แม้ว่าเรานั้นจะห่างกันแสนไกล สักวันคงได้เจอกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ฉันคอยภาวนาให้ถึงวันนั้น เธอจะคิดถึงจะคิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเธอจนสุดหัวใจ ถ้าหากเราได้เจอกันจะกอดเธอไม่ไปไหน และฉันจะไม่ยอมไกลห่างเธอแม้เสี้ยวสายตา เธอยังจะรอยังจะรอฉันไหม แม้ว่าเรานั้นจะห่างกันแสนไกล สักวันคงได้เจอกันไม่ว่าที่อยู่ที่ไหน